ใครล่ะครับ
ครับ
จะไปถามคนเสื้อแดงหรือไปถามคนเสื้อเหลือง
ครับ
หรือไปถามคนเสื้อฟ้าหรือไปถามคนหลากสีก็ไปถามคนเสื้อแดงนี่ถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าเผลอไปถามคนที่ไม่รู้เสื้ออะไรเนี่ย เขาก็กลัวไอ้นี่มาถามกูเดี๋ยวตอบเบอร์อื่นไม่ถูกใจมันกระทืบเอา
ครับ
หรือมันฟาดเอาก็ได้ก้าวแล้วกัน
ครับ
นี่คือที่มาเพราะฉะนั้นพวกโพลพวกนี้ปิดฉากได้แล้วจบชีวิตได้แล้ว
ครับ
วันเลือกตั้งที่มานั่งหน้าสลอนนี่นะครับ ไม่ทำหน้าเจียมเจียมไม่รู้จะทำวางหน้ายังไง
มีพี่น้องประชาชนรายงานมาว่าก่อนที่จะมีการประกาศผล นักวิชาการจากค่ายโพลและอาจารย์ทางรัฐศาสตร์ออกมาที่บางช่อง พูดถึงโพลด้วยความมั่นอกมั่นใจหลังจากผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ฉากหนีออกไปจากรายการนั่นเป็นข้อแสดงใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วคนเหล่านี้ไม่ได้เคารพต่อหลักการที่เป็นจริงทางวิชาการ
คือพวกนี้มันนักวิชากินคือเอาวิชาการเนี่ยไปหากินจึงเรียกว่านักวิชากิน
ครับ ครับ
พวกนี้เนี่ย มันปิดฉากปิดอะไรมัดตราสังปิดฝาโลงตอนไหนรู้ไหม
ครับ
ตอนที่มันกล่าวร้ายประชาชนว่าหลอกมัน
ครับ
ตัวเองทำผิดคิดชั่วต่อประชาชนดูถูกประชาชนมาตั้งเป็นปีๆไม่พอ สุดท้ายยังมากล่าวหาประชาชนว่าโกหกหลอกลวงมัน
ครับ
ดูสิครับไอ้คนพวกนี้ นี่แหละในสมัยพระเจ้าจินซีที่มันพวกนี้มาเกิดในยุคนั้นนะ
ครับ
ถูกจับฝังหมดเลย พระเจ้าจินซีฮ่องเต้บอกว่าแผ่นดินจีนทำสงครามกันมา200 ปี ในยุคชุนชิวจ้านกัวเนี่ย
ครับ
ก็เพราะไอ้พวกนักวิชาการจันไรพวกนี้ ที่ทำให้คนจีนฆ่ากันตั้ง200 ปีไม่รู้กี่ล้านคนเพราะฉะนั้นให้เอาพวกนี้ไปฝังดิน
ครับ ครับแต่นี้การที่นักวิชาการหรือคนนำโพลบอกว่าโพลที่ผิดพลาดเกิดจากประชาชนไม่ให้ความร่วมมือ ผู้เชี่ยวชาญการเลือกตั้งก็เลยบอกว่าแล้วเหตุที่เขาไม่ให้ความร่วมมือ ก็คือเขาไม่ไว้ใจคุณใช่ไหมนั่นคือประเด็นที่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าโพลเนี่ยไม่สามารถใช้กับการเลือกตั้งได้อีกต่อไปแล้ว
โพลของนักวิชากินพลจันไรเนี่ยได้ตายไปจากสังคมไทยแล้ว
ครับ ครับ
แต่พวกนี้ยังคิดว่ายังหน้าด้านนะยังมาโผล่หน้ายังมาอะไรอยู่ให้คอยดูแล้วก็จับตาดูแล้วช่วยกันโห่ฮาไปเรื่อยไป
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราเรียกโพลเหล่านี้ว่าโพลจันไรจึงไม่ใช่เรื่องอันพึงเสียใจ
ครับ
แต่เป็นเรื่องอันควรภาคภูมิใจว่าวันนี้ใช้เวลา1 ปีเศษ ธาตุแท้และหน้ากากอันแท้จริงของพลจันไรก็ได้ปรากฏต่อสายตาประชาชนชาวไทย
เพราะฉะนั้นคนที่ชนะในเวลานี้ก็คือความเกลียดความกลัวชนะ
ใช่ครับ
ส่วนคนที่พ่ายแพ้คือพันตำรวจโททักษิณและ
นายจตุพร
จตุพรพรหมพันธ์
ครับแถมด้วยพลจันไร
โพจะ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนฟังถึงเวลานี้ก็จะเข้าใจว่าการเลือกตั้งหรือการใช้คูหาเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนในการแสดงสิทธิต่างๆมันเกิดพลัง แต่เราจะมีคำถามต่อไปว่าถ้าไม่มีคูหาเลือกตั้งที่จะให้พี่น้องแสดงสิทธิ์พี่น้องจะแสดงสิทธิและหน้าที่อย่างไรนะครับคุยกันต่อช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารกับท่านไพศาลพืชมงคลนะครับกับประเด็นที่กำลังพูดถึงการใช้สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนกับสถานการณ์บ้านเมืองและสิ่งที่พี่น้องประชาชนได้แสดงสิทธิ์เมื่อการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็เป็นผล ให้เกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองอย่างสำคัญว่าอำนาจแห่งความถูกต้องนั้นยังคงอยู่ และจะแสดงเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อสถานการณ์นั้นเกิดขึ้น เวลานี้มี สถานการณ์หนึ่งที่เมื่อวันอาทิตย์ท่านอาจารย์ไพศาลได้พูดคำว่าเป็นการลงนามสันติภาพที่ให้คำจำกัดความว่าเป็นละครลิง และปัญหาก็จะไม่จบและก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเนื่องจากมีการเผายางรอบจังหวัดปัตตานีมีการเผาบ้านประชาชนที่จังหวัดนราธิวาสมีการพูดถึงการยกเลิกประกาศฉุกเฉิน ยกเลิกพรบความมั่นคงในบางพื้นที่ คำถามก็คือถ้ามีการทำอย่างนั้นจริงกับสถานการณ์ที่ไม่เรียบร้อยเวลานี้ตำรวจ พลเรือนทหารอาสาสมัครผู้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในเวลานี้จะทำยังไงครับกับสถานการณ์ที่มันไม่ยอมหยุดและลุกลามออกไปเรื่อยๆเวลานี้ครับ
ก่อนอื่นก็ต้อง พูดถึงท่านผู้บัญชาการฐานบกเสียหน่อย
ครับ
ท่านออกมาขอร้อง2 ครั้งทางสื่อมวลชนนะครับ
ครับ
ขออย่าให้พูดถึงว่าการทำข้อตกลงผิดตัว เราไม่พูดก็แล้วกัน
ครับ
ว่าการทำข้อตกลงนั้นผิดตัวเราจะไม่พูดแล้ว
ครับ
แต่เราจะกล่าวแต่เพียงว่าหลังจากการลงนามในข้อตกลงนั้นแล้วเนี่ยได้เกิดอะไรขึ้น สำหรับในประเทศไทย ตั้งแต่ในระยะเวลา 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงหลังจากทำข้อตกลงแล้วเนี่ยได้เกิดเหตุร้ายต่อเนื่องมาไม่หยุดไม่หย่อนและมากขึ้นมากขึ้นขยายวง
ครับ
ไปจนกระทั่งถึงเมื่อคืนนี้ที่มีการเผา
เผายางครับ
ในจังหวัดยะลาถึง 50 จุดพร้อมๆกัน
ครับ
ซึ่งรองเหลิมของผมก็บอกว่าเป็นพวกจิโก
กลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มแนวร่วม
ครับ ครับ
แม่ใช้ถ้อยคำคล้ายๆกับ เมื่อครั้งพันตำรวจโททักษิณชินวัตรยังเลืองอานุภาพอยู่ในประเทศไทย
ครับ
ว่าเป็นโจรกระจอกใช่ไหมครับ
ครับ
นี่พูดง่ายๆก็คือจิโกข้างถนนทำ พูดอย่างนี้ ถามว่ายกย่องหรือเหยียดหยาม ทหารตำรวจ อาสาสมัครฐานพราน
ครับ
และข้าราชการในพื้นที่หรือว่าเป็นการเหยียดหยามหรือว่ายกย่องกันแน่ เพราะถ้าหากจิโกวัยรุ่นนี่นะครับสามารถเผายะลา50 จุดพร้อมๆกันเนี่ย ได้เนี่ย
ครับ
ก็หมายความว่ากำลังเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งทหารตำรวจทหารพรานอาสาและประชาชนเนี่ยไม่มีน้ำยาสู้จิกโกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยแหละท่านรองเหลิมผมเนี่ยแหมท่านพูดไม่ได้คิด สมแล้วที่ชูวิทย์ออกมาเยาะเย้ย แพ้ทางกันเป็นรายวันนี่นะครับ
ครับ
แต่ข่าวทางความมั่นคงบอกว่าไง ว่าฝ่ายทหารไม่หลงกล เข้าไปดับไฟ
ครับ
เพราะถ้ามีหน่วยใดออกไปดับไฟทีนี้แหละครับจะถูกซุ่มโจมตีระหว่างไปดับไฟ จะถูกโจมตีในขณะเข้าไปดับไฟ
ครับ
จะถูกบุกเข้าไปตีฐานในขณะที่พอ กำลังออกจากฐานไปปฏิบัติการเนี่ยฐานนั้นก็จะถูกตี
ครับ
มีหนำซ้ำ ถ้าหน่วยใดไปช่วยฐานที่ถูกตีก็จะถูกเขาตีซ้ำ
ครับ
นั่นแสดงว่า หน่วยงานความมั่นคงการข่าวดีขึ้น หรืออย่างน้อยได้สติยั้งคิดมากขึ้นว่า
ครับ
ท่วงทำนองในสงครามจรยุทธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้เนี่ยจากบทเพลง ตีแล้วหนี ตี หนีซุ่มหนี
ครับ
ตี แล้วหนี แล้วเข้าไปตีจุด ที่ออกมาช่วย
ครับ
มันก็ยาวขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะเขาถึงไม่ออกไป
ครับ
หน่วยความมั่นคงบอกว่า ไม่หลงกล
ครับ
ที่จะไปช่วยดับไฟเพราะถ้าไปช่วยดับหนักแน่ กับที่รองเหลิมของผมพูดเนี่ยมันคนละเรื่องไหมเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อข่าวความมั่นคงว่าที่เขาพูดนั้นมีมูล เพราะเวลานี้เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเตรียมปฏิบัติการใหญ่ ท่านอาจารย์ได้เลิกลองนึกดูนะถ้าเขาเผา50จุด แล้วฝ่ายความมั่นคงกระจายกำลังออกไปดับไฟ50จุดเนี่ย ถามว่าคนที่ออกไปดับไฟ50จุดเนี่ย ก็จะต้องไปเป็นกลุ่มย่อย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 
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อไปกลุ่มย่อยเป็นเหยื่อไหมครับ
เป็นเหยื่อของการซุ่มโจมตีครับ
เป็นเหยื่อของการซุ่มโจมตีพวกที่ไปช่วยถูกไหมครับ
ครับ
และเมื่อออกเอากำลังไปแยกกันไป50จุดเนี่ยกำลังในฐานจะมากหรือจะน้อย ก็จะน้อยลง
ครับ
เมื่อน้อยลงเป็นเหยื่อไหมครับ อีกฝ่ายได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีขีดความสามารถใช้ปืน M79 ยิงถล่มฐานได้ด้วย ซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ครับ
นึกดูสิครับว่า ถ้าการข่าวเขาไม่ดีหรือเขาไม่มีสติปัญญาพอที่จะอ่านเกมได้เนี่ย ลุ่มล่ามออกไปเนี่ยความเสียหายจะเกิดขึ้นเพียงไหน
ครับ
ชีวิตพี่น้องทหารตำรวจทหารพรานจะย่อยยับลงไปสักเพียงไหน กับการมาพูดว่าโอ้ยจิ๊กโก๋ทำเนี่ย มันน่าอเนจอนาถไหมบ้านเมืองของเราเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้น จึงกล่าวได้เราแม้เราไม่พูดว่าการทำสนธิสัญญาหรือการทำสัญญาสงบศึกสันติภาพเนี่ยผิดตัวตามที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกขอร้องแต่เรากล่าวได้ว่าหลังจากการลงนามในข้อตกลงสันติภาพแล้วเนี่ยเหตุการณ์มิได้หยุดหรือเบาบางลงเลยแม้แต่น้อย
ครับ
ซึ่งแสดงได้ไหมว่า ไอ้คนที่ก่อการอยู่เนี่ยมันคนละพวกกับพวกที่ไปทำสัญญา
ครับอย่างไม่ต้องสงสัยครับ
นี่ในประเทศนะครับ
ครับ
ในต่างประเทศเกิดอะไรขึ้นเอามาเลเซียเนี่ยซึ่งเป็นตัวกี้เป็นถูกขอร้อง
ให้เป็นตัวกลาง
ให้เป็นตัวกลางในการจัด
ครับ
เล่นละครลิงคราวนี้ หลังจากแสดงละครลิงลาวอันนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สมเด็จพระราชาธิบดียังดีเปอร์ตวนอากง ของมาเลเซียที่มีกำหนดการเสด็จมาเยือนประเทศไทย ยกเลิกกำหนดการ
ครับ อย่างมีนัยสำคัญครับ
มีนัยสำคัญ
ครับ
เป็นเรื่องของเบื้องสูงของมาเลเซียผมไม่อาจไปวิจารณ์ แต่นี่ยกมาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่า อยู่ๆกำหนดการเสด็จเยือนประเทศไทย ต้องยกเลิกไปเพราะอะไร พี่น้องคนไหนหรือพี่น้องทหารหรือหน่วยความมั่นคงท่านไปสืบดูซิว่าเรื่องอะไร ไม่ได้งดเสด็จโดยไร้เหตุผลหรือที่ไปที่มา
ครับ
นี่หนึ่งแล้วนะครับ สองเกิดอะไรขึ้นในมาเลเซีย รัฐซา
ครับ
บาของมาเลเซียอยู่ดีๆเนี่ยถูกกองกำลังเข้ามาบุกยึดโจมตี
ครับ
จนวันนี้ยังไม่
ฟิลิปปินส์ครับ
อธิบดีตำรวจของมาเลบอกว่าเป็นผู้ก่อการ จากกลุ่มในฟิลิปปินส์มา
ครับ
นั่นเขาว่าแต่ความจริงพวกไหนไม่รู้
ครับ
ทางมาเลเซียบอกจะใช้มาตรการเฉียบขาด แล้วใช้แล้วเป็นยังไง ยิ่งใช้เฉียบขาดเท่าไหร่ความรุนแรงยิ่งขยายตัวขึ้น
ครับ
ในรัฐซาบาของมาเลเซีย ผมอยากจะบอกฝากไปถึงรัฐบาลมาเลเซียว่า นี่คือผลที่คุณเข้ามาเสือกมายุ่งในเรื่องที่ไม่ใช่กงการของคุณ
ครับ
คุณไม่ควรจะมาร่วมแสดงละครลิง เพราะเสื้อผ้าที่คุณตัดให้นายคนนั้นใส่อะตัดที่ไหนเนี่ย คนเขาก็รู้กัน คุณไปรับมาจากไหน เอารถไปรับที่ไหนก็มีคนรู้เห็นมีคนถ่ายวิดีโอด้วยอาจารย์ได้เลิกนี่ผมได้ข่าวมานะ
ครับ ครับ <laughs>
นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ๆมาเลเซีย ผมเคยพูดในรายการนี้ว่า พวกที่เข้า ลงนามในข้อตกลงสันติภาพ
ครับ
คือพวก เก่า ที่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี
ครับ
สำนักคิดชาฟอี ผมเคยกล่าวให้พี่น้องประชาชนในรายการนี้รับทราบว่าก่อนหน้านี้ในอดีตนั้น ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราก็ดีมาเลเซียก็ดีอินโดนีเซียก็ดี เป็นพี่น้องมุสลิมที่นับถือนิกายซุนนี ผมได้ขออภัยอีกสักครั้งนะครับว่าพี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาไม่ชอบ ให้เรียกว่าเป็นนิกาย
ให้เรียกนิกาย ครับ
อย่างมากก็ให้พูดได้ว่าเป็นสำนักคิด แต่จำเป็นต้องขออภัยที่ต้องใช้คำว่านิกายเพื่อเกิดความเข้าใจตอนนั้นแหละครับ
ครับ
ในใจไม่ได้คิดอะไร <coughs> พี่น้อง มุสลิมนิกายซุนนีสำนักคิดชะฟาอีเนี่ยเป็นผู้ที่อนุรักษ์ ไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในสิ่งที่ ประพฤติปฏิบัติกันมาแต่ดั้งเดิมไม่ยอมให้เปลี่ยนแปลง
ครับ
เพราะฉะนั้นมาเลเซียก็ดี อินโดนีเซียก็ดี จึง ระแวดระวังความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็คือการขยายตัวมาของอีกนิกายหนึ่งก็คือนิกายวาฮาบี แต่ในที่สุด หลังสงครามโลกครั้งที่สองนิกายวาฮาบีก็แพร่ขยายเข้ามามากมาย เพราะจึงมีการเปลี่ยน การนับถือสำนักคิดหนึ่งไปนับถือวาฮาบีมากขึ้น
ครับ
มาเลเซียก็ต้องการใช้นี่ผมทวนให้พี่น้องประชาชนฟัง ก็ต้องการอาศัยกลุ่มขบวนการเก่า เพื่อมาต่อต้านหรือต้านทานหรือรับมือหรือเป็นกำแพงขวางกั้น การขยายตัวของวาฮาบี วาฮาบีเองก็รู้ว่าพวกนี้ แกต่อต้านฉัน แกรังเกียจฉัน จึงก่อการเคลื่อนไหวขยายตัวไปอย่างเงียบๆแต่เมืองไทยเราเนี่ย ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมาจนถึงสมณะชีพราหมณ์ยาจกขอทานเราไม่เคยรังเกียจใครจะนับถือศาสนาไหนนิกายไหนยินดีหมดเลย
เคารพ
เราเคารพหมดเอาเชิญเลยใครอยากนับถือศาสนาทั้งหลายดีทั้งนั้น
ครับ เป็นเสรีภาพ
แม้กระทั่งไอ้พวกนับถือผีปีศาจเนี่ยประเทศไทยเราก็เชิญเลย รัฐธรรมนูญก็รับรอง
ครับเป็นเสรีภาพ
แต่มาเลไม่ได้
ครับ
อินโดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมาเลเข้ามายุ่งเรื่องนี้ ก็คือการเคลื่อนไหว ที่
ครับ
ต้องการส่งเสริมบทบาทของพวกเก่า ให้มาช่วงชิงการนำเหนือพวกใหม่ๆ
ครับ
เขาก็เลยสำแดงฤทธิ์ให้เห็นในรัฐซาบาไง
ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองอันในมาเลเซีย ทีนี้ ไอ้นักการเมืองเนี่ยมันไม่รู้อะไรเลยมันเอาแต่เล่นการเมืองอย่างเดียว อาจารย์ได้เลิกสังเกตไหม ตอนที่เกิดเหตุที่ลือเสาะเมื่อเร็วๆนี้
ครับ
ที่มีการบุกเข้าโจมตีจัดสลายฐานทหารนาวิกโยธิน
16ศพครับ
ที่มีการตาย16ศพเจ็บกันเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ครับ
มีข่าวแว่วๆแต่คนมองข้ามไปนะ ทหารประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่
ครับ
เพื่ออะไร เพื่อป้องกันตนเองครับ ถ้าขืนไปบ้าตามไอ้นักการเมือง